สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เจอกันแต่เช้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ครูสงอยู่หลังบ้านนะคะ วันนี้ครูสงจะ ชวนมาทำ มาปลูกค่ะ มาปลูกผักนะคะ จาก สถานที่หรือแปลงปลูกของครูสงก็คือถังค่ะ ถังซีเมนต์นะคะ ถังซีเมนต์ซึ่งครูสงเตรียมเอาไว้แล้วค่ะ ถังซีเมนต์ถังนี้นะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะครูสงก็ได้มีต้นมะกรูดนะคะ มะกรูด ซึ่ง ขึ้นเองนะคะ ขึ้นเองในถังซีเมนต์ของครูสงค่ะ แต่ครูสงได้มาพรวนดินแล้วก็ผสมดินปลูกเข้าไปค่ะ แล้ววันนี้ก็เลย จะเอาผักที่มีอยู่นะคะ มาปลูกแซมมะกรูดที่ยังไม่โตค่ะ ใช้ดินให้คุ้มค่า ใช้สถานที่ให้คุ้มค่านะคะ ผักของครูสงมีหลายชนิดค่ะ มีผักชีนะคะ ผักคะน้า ผักกาดค่ะ ผักกาดขาวนะคะ แต่วันนี้ครูสงจะพามาปลูกผักชีค่ะ ผักชีนะคะ ดินที่ผสม ในนี้นะคะ ในถังซีเมนต์ถังนี้ก็คือ ดินนี่เลยค่ะ ดินผสมนะคะ สามารถปลูกได้เลยของยี่ห้ออะไรก็ได้ครูสงก็เตรียมมาไว้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ พรวนดินค่ะ ผสมดินแล้วเรียบร้อยนะคะ ผสมดินแล้วเรียบร้อยค่ะ วันนี้ก็ อุปกรณ์ของครูสงจากคลิปที่แล้ว ที่ครูสงบอกว่าที่บ้านมีไก่เยอะนะคะ ไก่มาจากทั่วทุกสารทิศค่ะ ไม่ครูสงไม่เลี้ยงไก่นะคะ แต่ว่ามีไก่ เข้ามา หากินในบริเวณบ้านเยอะมาก แล้วทำไมครูสงถึงกล้าปลูกผักล่ะ ครูสงมีตัวช่วยค่ะวันนี้ตัวช่วยคืออะไรมาดูค่ะ นี่เลยของขลังค่ะ <laughs> ของขลังค่ะครูสงชอบใจมากคำนี้ ของขลังครูสงจัดไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ สุ่มนั่นเอง สุ่มขังไก่ แต่คราวนี้ครูสงจะนำมา กันไก่ค่ะ กันไก่ไม่ให้มาเคลียร์แปลงผักนะคะ ไม่ให้มาเคลียร์ พืชผักที่ยังอนุบาลอยู่นะคะ วันนี้ก็ จะพามาปลูกนะคะ เดี๋ยวลองใช้สุ่มขัง กันไก่มาขังผักเอาไว้ก่อนที่ว่าใช้ได้ไหมนะคะ โอ้ค่ะพี่น้องพอดีเลยค่ะ พอดีเลยนี่นะคะ <laughs> พอดีเลยค่ะ ตอนนี้ก็สามารถปลูกผักในถังซีเมนต์แล้วก็สามารถกันไก่ได้ด้วยนะคะ โดยใช้ของขังนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวครูสงจะ ไปทำการปลูกผักชีโรย เขาเรียกว่าหว่านเมล็ดผักชีไว้ก่อนนะคะแล้วก็ หว่านเอาไว้แล้วถ้ามันเกิดแล้วค่อยมาแยกแปลงปลูกอีกครั้งหนึ่งหรือถอน จากต้น ทีเหลือต้นพอดีเพื่อให้มันขึ้นสวยงามนั่นเองนะคะ เดี๋ยวลองไปทำกันเลยค่ะ อ๋อลืมบอกไปนะคะ ลืมบอกไปว่านอกจาก ผักที่ครูสงมีให้ดูเมื่อกี้คือผักชีนะคะ ผักคะน้า ผักกาดขาวแล้วครูสงยังมีเมล็ดนะคะ ผักแคนาค่ะผักแคนาครูสงเตรียมเอาไว้นานแล้ว แล้วก็เม็ดมะรุมค่ะถ้าใครสนใจอยากได้มาขอได้นะคะ เม็ดมะรุมเป็นพืชสมุนไพร ทั้งใช้เป็นผักและเป็นยา ต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะ ส่วนผักแคนาค่ะเป็นอาหารแล้วก็เป็นร่มเงาแล้วก็เพิ่มความสวยงามในสวนหลังบ้านหรือจะปลูกไว้ที่ใดที่หนึ่งก็ได้นะคะได้ประโยชน์หมดเลยค่ะมาขอได้นะคะครูสงไม่หวงค่ะ ของทุกอย่างครูสงไม่หวงค่ะขอแต่ว่าให้มาขอมาคุยมาหานะคะให้ได้หมดเลย ให้ได้แม้กระทั่งชีวิตนะคะโอ้ เวอร์ไปหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ถ้ารักจริงนะคะครูสงให้ได้แม้แต่ชีวิตจริงๆนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามา ปลูกผักชีกันดีกว่าค่ะ นี่เลยนะคะนี่คือ เมล็ดผักชีค่ะเดี๋ยวเราจะโรยลงไปในแปลงเลยนะคะ นี่เลยค่ะ โรยเยอะๆเลยค่ะเพราะว่าผักชีเนี่ยค่อนข้างเกิดยากนิดนึงนะคะ แปลง ครูสงเพาะในถุงตั้งเยอะก็ยังไม่เกิดเลยสักต้นค่ะ นะคะวันนี้เราจะโรยเยอะๆเลย นี่เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะแล้วเราก็จะเกลี่ยดินกลบนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำ ดินที่เหลือนะคะ ดินที่เหลือนะคะ มาโรยหน้านิดนึง เผื่อว่าเรารดน้ำแล้วมันจะยุบ ดินยุบลงไปลึกนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็นำดิน เนี่ยกลบนิดนึงนะคะ กลบไปเลยค่ะ กลบไปเลยค่ะ กลบให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คราวนี้เราก็ เอาน้ำมารดค่ะ น้ำมารดนะคะ นี่ค่ะน้ำเตรียมไว้แล้วค่ะ บัวของเรานะคะ รดไปเลยค่ะ รดแล้วเรียบร้อยนะคะ คราวนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ของขลังค่ะ <laughs> ใช้ประโยชน์นะคะ ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่านะคะ เราไม่เลี้ยงไก่แต่ว่าเรามีของขลังค่ะ ขังกันไก่นะคะ นี่เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แปลงผักชีของครูสงค์ ปลูกในถังซีเมนต์ครอบด้วยสุ่มขังไก่ แต่วันนี้เรามาใช้เป็นสุ่มกันไก่นะคะ คลิปนี้ถ้าใครมี สุ่มขังไก่อยู่ที่บ้านนะคะ หรือว่ามีถังซีเมนต์ว่างๆอยู่นะคะ ก็สามารถมาดัดแปลงนะคะ ปลูกผักกินเองในบ้านทั้งๆที่เลี้ยงไก่นั่นเองนะคะ แล้วต่อไปก็ ถังซีเมนต์ถังนี้นะคะครูสงก็มีเอาไว้อีกหนึ่งถัง เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาปลูกอย่างอื่น ปลูกอะไรเดี๋ยวคอยติดตามนะคะ วันนี้ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ